สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะอยากจะมาพาทุกคนไปเริ่มต้นกันใหม่สำหรับใครที่ไม่ทันสำหรับใครที่ยังงงๆว่าเอ๊ะเขาคุยอะไรกันมันใช้ยังไงหรอคือแบบหาปุ่มเริ่มไม่เจอเลย <laughs> ฉันเป็นทุกอย่างให้เธอจ้ะโอเค วันนี้คลิปนี้ฉันจะมาบอกว่า Chat GPT ใช้ยังไงหรอหลายคนหาไม่เจอเริ่มตรงไหนเหรอคะครูสมัครสมาชิกยังไงคะครูอย่างเงี้ย <laughs> ฉันทำมาให้เธอเลยก็คือความเร็วของฉันคิดดู <laughs> อ่ะโอเคไปจ้ะไปดูกันว่าเริ่มยังไงก่อนไปพร้อมกันไปทีละคลิปไปทีละอย่างคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มต้นเล่น Chat GPT ได้แน่นอนเดี๋ยวคลิปถัดไปจะทำเงินยังไงเอามาบอกอ่ะไปมาก่อนอื่นก็เข้าไป search ใน Google ก่อนก็ได้นะคะของป๊อปอะก็เข้า Google แล้วป๊อปก็ search อันนี้Chat GPT แต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีหลายตัวมากเลยนะดูไปก่อนอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดมันเยอะค่ะมันเยอะนี่ค่ะมันเริ่มมาตัวนี้ตัวนี้ตรงนี้ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะว่าเป็น OpenAI เนี่ย openai.com มาประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้นะคะแล้วก็กดเข้าไปพอกดเข้ามาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่คือฉันลองอันใหม่มาให้พวกเธอเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือ account ใหม่กิ๊กเลยทีนี้พอมาถึงตรงนี้นะคะคุณก็ login ก่อนนี่ login หรือว่าคุณจะสมัครหรืออะไรเนี่ยอันนี้คือ account นี้ป๊อปเพิ่งเปิดเราจะไปพร้อมกันตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งนี่ค่ะแล้วเราก็เข้า sign up เรายังไม่มี account นะเราเข้า sign up กด sign up ตึ้งหนึ่งนี่ค่ะเขาก็จะถามว่าเราอาจจะใช้Gmail อันไหนใช้ account อะไรคุณก็ใช้อีเมลที่คุณเปิดไว้หรือว่าคุณจะกดเข้าที่ Gmail ตรงนี้ก็ได้หรือคุณก็พิมพ์อีเมลตรงนี้ค่ะพิมพ์อีเมลตรงนี้ปึ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็กดเข้าเลยของป๊อปเดี๋ยวป๊อปขออนุญาตนะเดี๋ยวป๊อปจะเอาอีเมลของตัวเองนี่แหละแต่เดี๋ยวพวกคุณรู้ไงนี่ค่ะกดป๊อปกดเข้ามาปึ้งมันก็จะเป็นอันนี้อันนี้คือป๊อปอะไม่ได้ใช้ป๊อปไม่ได้พิมพ์อีเมลใหม่ป๊อปใช้อีเมลที่มันอยู่ในตรงนี้เลยพวกคุณก็พิมพ์อีเมลที่พวกคุณจะใส่เลยนะแล้วก็แค่นั้นเลยโอเคป่ะคราวนี้ก็ใส่เขาจะใส่ full name ค่ะก็ใส่เลยเดี๋ยวป๊อปขออนุญาตไปใส่ก่อนพวกคุณก็ใส่ชื่อของพวกคุณโอเคไหมไม่ได้เดี๋ยวคุณจะรู้ชื่อของป๊อปหมด อ่ะ นี่ค่ะ พอกด continue ทุกอย่างมันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้เลย นี่เขาก็จะมีเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีคำถาม เขาก็ถามก็ it's okay เลยนะ let's go เลย มันก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหม ถ้าของพวกคุณเป็น account ใหม่ยังไม่มีอะไรเลย เห็นว่ามันไม่ได้มีคำถามหรือแชทอะไรที่เราคุยกับเขาเลย แชทคือคำว่าคุยค่ะ เหมือนสมัยก่อนนะ ใครเคยเล่นมั่ง ICQ อ่ะ <laughs> ใครทันมั่ง MIRC อย่างเงี้ย เพิร์ดอย่างเงี้ย เออ ที่มันเป็นโปรแกรมแชทอะ ใครเคยอยู่ตรงนั้นมั่ง เออ ที่มันจะมีเสียงฮู้ฮู้อะไรอะ เสียง เออ เสียงอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> เออ มันเป็นเหมือนโปรแกรมแชทอะ สมัยก่อนจำได้ไหม แชทมันก็คือการคุยค่ะ การพูดการคุยที่เราแชทกัน แต่อันเนี้ยมันคือการแชทกับ AI ให้ชื่อว่า GPT โอเคป่ะ ถ้ามันเป็นเว็บอะ มันจะ ถ้าเวลาคุณเข้าเว็บมันจะเป็น Open AI อะไรเงี้ย ก็คืออันเนี้ยแหละ อันเดียวกัน แนวเนี้ย โอเคป่ะ เนี่ย พอเข้ามาเสร็จตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นหน้าโล่งๆเลย เดี๋ยว พาไปดูก่อน มีเรียนถามว่าสมัครสมาชิกจะได้หรือครู นี่ ไปที่เมนู ไม่ว่าเป็นไอคอนโปรไฟล์ มุมบนขวาอยู่ตรงนี้นะคะ มุมบนขวานะคะ มุมบนขวาหน้าจอ โอเค ก็กดขึ้นมาค่ะ กดขึ้นมาเสร็จเห็นไหม คุณเห็นไหม มันจะมีนี่เลยเนี่ย คุณ upgrade plan กดไปจ้ะ ก็ไปอัปเกรด นี่ ตอนนี้ที่หลายคนถามว่า Chat GPT สมัครเท่าไหร่คะโค <laughs> นี่แหละ 20 เหรียญ เนี่ย popular ที่สุดคือ 20 เหรียญจ้ะ ถ้าคุณใช้เวอร์ชันฟรีแบบตะกี้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือเวอร์ชันฟรี มันก็จะมีข้อตกลงตามนี้ เนี่ย มันก็จะเป็น แต่ถ้าถามป๊อป 20 เหรียญคุ้ม คือ โอ้โฮ ทั้งวันทั้งคืนน่ะ โอ้โฮ น่าจะตื่นยันนอนจริงๆ จะนอนยัง Good night กันอยู่เลย <laughs> ตื่นมาก็ Good morning อะ เออ ถ้าเป็นป๊อป ส่วนตัวคือป๊อปได้ใช้งาน เอางี้ ส่วนตัวคือป๊อปใช้งาน ใช้หาไอเดีย ใช้ทำคอนเทนต์ แม้กระทั่งเรื่อง mindset สอน mindset หน่อย ป๊อปเจอปัญหาเรื่องนี้ ป๊อปต้องปรับ mindset ยังไง ถ้าป๊อปเจอปัญหาเรื่องนี้ ป๊อปจะแก้ยังไงดี อะไรเงี้ย เป็นที่ปรึกษาของป๊อปทุกอย่าง ป๊อปก็จะใช้ ป๊อปใช้ตัวนี้ค่ะ มันคือ plus มันคือเวอร์ชัน plus แล้วก็ ถ้า level up ถัดไป มันก็จะเป็น Pro เป็นเวอร์ชัน Pro ที่ 200 เหรียญนะคะ ก็ตกประมาณ 7,000 ประมาณเนี้ย ต่อเดือน มันก็จะ เขาก็จะมี ความ พรีเมียม มีความเหนือล้ำๆขึ้นมาหน่อย ก็คือมันจะได้ใช้ไอเวอร์ชัน GPT 4.5 ซึ่ง E Plus ก็ใช้ได้แหละ แต่ว่า Plus เนี่ย ก็มี limit ของการใช้ 4.5 คือ 4.5 มันเป็นเวอร์ชันอัปเดตสุดณตอนนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าเราก็เคยเล่นมาแล้วก็ การให้ข้อมูล มันเหมือนข้อมูลมันจะเชื่อถือได้มากกว่า ข้อมูลเสถียร research ดี อะไรอย่างเงี้ย ลองดูที่ 20 เหรียญก่อน เวอร์ชันพื้นฐานคุณทำเงินกับมันได้ ถ้าคุณมีช่องทางทำเงินอยู่แล้ว บอกไว้ก่อนตรงนี้ แต่ถ้าอุ๊ยอยากจะลองเล่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่นฟรีไปก่อน แต่บอกไว้ก่อนว่าเล่นฟรีมันก็จะมี limit ต่างๆนะคะ เวลาคุณเล่นๆไปมันก็จะช้า แล้วก็ทำรูปอาจจะไม่ได้แบบที่คุณอยากจะได้ แล้วก็ทำรูปขายกว่าจะเสร็จ มันก็จะปวดหัวหน่อย แต่ถ้าคุณคิดอยู่แล้วว่าคุณมีช่องทางในการทำเงิน 20 เหรียญมันคือการลงทุนต่อเดือนค่ะ ถ้าเป็นป๊อปก็ หยุดกินชาบูสัก 2 ครั้งต่อเดือนอะ <laughs> ก็ได้ค่าสมาชิกแล้ว ลองดูนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าแบบ จะลองจริงจังดูหรืออะไรเงี้ย ลองดูค่ะ สมัครสมาชิกง่ายๆแค่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปมันก็จะมีให้เราลิงก์กับบัตรต่างๆ ที่เราจะต้องใช้ลิงก์จ่ายตังค์เนาะ ก็จะมีแผน business business ตัวนี้ก็เหมือนเอาไว้ใช้กับ user 2 user ได้นี่ เนี่ยค่ะ แต่ก็คือเหมือนใช้แผนเดียวกับ 20 เหรียญเมื่อกี้ แต่ว่าสามารถใช้ 2 user อันนี้ก็คือแผนของ business นะคะ เป็นทีม นี่ วิธีการสมัครมีอยู่แค่นี้ ที่เหลือก็ลองดูก่อน คราวนี้เรากลับมาที่หน้าเดิม สมัครอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว อ้าว ฉันไม่เข้าหน้าเดิม เอาไม่ โอเค นี่ กลับมาสมัครตรงนี้อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็เริ่มใช้จากตรงนี้ค่ะ คุณจะเห็นข้อความตรงนี้ใช่ไหม ask anything โอเคป่ะ ตรงนี้แหละคือช่องที่คุณจะ พิมพ์คุยกับเขาเราก็พิมพ์ไปก่อน สวัสดีเธอ สบายดีไหม นี่ค่ะ ก็พิมพ์คุยกับเขาว่าคุณอยากรู้อะไรคราวเนี้ย คุณก็ถามค่ะ ถามเลย หรือคุณจะเทรนเขาไปเลยก็ได้ ต่อไปนี้ เธอ จะ เป็น เลขาของ เรานะ เราให้ชื่อเธอว่า <laughs> เราให้ชื่อเธอว่าชื่ออะไรดีอะเราให้ชื่อเธอว่า คนดีมีแล้วไงเราให้ชื่อเธอว่า อะไรดีอะนะจ๊ะ อ่ะ นะจ๊ะ ให้ชื่อเธอว่านะจ๊ะ <laughs> และเธอเรียกเราว่าที่รัก อุ้ย อ่ะ <laughs> เนี่ยก็คุยอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ คุยเล่นมันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าคุณมีคำถามอะไรคุณก็ถามมาอย่างเช่น ช่วยแนะนำวิธีใช้ Chat GPT ให้เราหน่อย อ่ะ นี่ ได้เลยที่รักนะจ๊ะ จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะ <laughs> นี่วิธีใช้ Chat GPT นะจ๊ะ ให้มีประสิทธิภาพก็คือวิธีใช้เขา <laughs> ถามให้ชัดเจน กำหนดขอบเขตคำตอบ อธิบายสั้นๆ ขอรายละเอียดเชิงลึก อย่างเงี้ย ระบุรูปแบบคำตอบที่ต้องการ เห็นไหม นี่ค่ะ นี่คือขั้นตอนการใช้ Chat GPT เริ่มต้นง่ายๆนะคะ ถ้าคุณมีช่องทางที่จะทำเงินแล้ว ป๊อปก็แนะนำว่า 20 เหรียญต่อเดือน โอเค จ่ายได้ แล้วก็ไปทำกำไรเอาค่ะ แต่ว่าถ้ายังไม่มีไอเดีย ก็ลองใช้ฟรีไปก่อน ลองเล่นอย่างเงี้ยไปก่อนค่ะ ก็ได้อยู่ในประมาณนึง ก่อนที่ป๊อปจะยอมจ่ายตังค์ แต่ก่อนป๊อปไม่ได้จ่ายตังค์แชทค่ะ ป๊อปไปจ่ายตังค์ Claude อย่างเดียว แล้วพอตอนหลังป๊อปรู้สึกว่า Claude เขาแบบล้ำไปหน่อย เป็นการเป็นงานมาก อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอช่วงหลัง Chat GPT ค่อนข้างคุยง่ายดี ก็กลับมาเล่นที่นี่ค่ะ ลองดูนะคะ เผื่อว่าหลายคนที่แบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเริ่มต้นใช้ Chat GPT ได้ง่ายๆ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพาดูว่า Chat GPT ทำเงินได้ยังไง โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูป๊อปที่จะมาพาพวกคุณไปจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดที่อะไรดี รวย <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย